เจริญตา นึกว่านางฟ้าแปลงองค์ลงมา เห็นแล้วใจมันป่วนปั่น แอบเก็บเอาไปนอนฝัน คิดถึงเธอทุกวันเวลา
อยากแซวว่าดูเด็กขึ้นเยอะนะฮะ แล้วนี่โยกแบบไม่แคร์ข้อเข่าเลย คนเดียวก็เอาอยู่สบายๆ เรียกว่าจะเป็นคอนเสิร์ตขนาดย่อมในบ้านก็ได้นะครับ เพราะถ้าวันไหนที่ไม่มีคิวงานจ้างเนี่ยอาเก่งสัญญาพรนารายณ์ก็จะมาร้องเพลงให้ฟังในไลฟ์ Facebook แทนแบบนี้แหละครับ เมื่อกี้ดูภาพใกล้ๆนี่นึกว่าคอนเสิร์ตจริงๆนะฮะ คนมาทั้งเพลงเก่าเพลงดังแล้วก็เพลงใหม่ที่เพิ่งเริ่มโปรโมทด้วย ซึ่งอาเก่งบอกว่าช่วงแรกที่ไลฟ์ก็รู้สึกว่ายากเหมือนกันคุณผู้ชม เพราะว่าไม่ค่อยได้ถนัดด้านเทคโนโลยีสักเท่าไหร่นะครับ แต่พอฝึกใช้ไปเรื่อยๆ ก็เริ่มรู้สึกว่าแหม่สนุก แล้วก็สามารถใส่ลูกเล่นเพิ่มเข้าไปได้ และที่เจ้าตัวบอกว่าตัดสินใจมาไลฟ์ร้องเพลงแบบนี้นะฮะก็เพราะว่าอยากเพิ่มฐานแฟนเพลงกลุ่มใหม่ให้มากขึ้นด้วย ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะได้ผลจริงๆนะครับ เพราะว่านอกจากจะมีคนรู้จักเพิ่มแล้วเนี่ยก็ยังมีคนติดต่องานจ้างงานจ้างเพิ่มขึ้นด้วย โดยเฉพาะที่มาแรงช่วงนี้ต้องให้นะฮะงานอีเวนต์ตามห้างสรรพสินค้านี่แหละ ที่มักจะจัดงานเกี่ยวกับลูกทุ่ง หรือว่าบางครั้งก็จัดเป็นเวทีประกวด ก็จะมีเชิญอาเก่งเนี่ยไปร้องเพลงบ้างไปเป็นกรรมการบ้างครับ
จากไป ด้วยความตรอมตรม ได้เชยชม เก็บความทุกข์ใจจำคม
ส่วนนักร้องน้องใหม่นี่ครับเบียร์สุปรีดาและแนนมาริสาก็จะเป็นนักร้องประจำวงดนตรีลูกทุ่งภูธรสัญญาพรนารายณ์อยู่แล้วนะครับที่อาเก่งมักจะชวนมาร้องเพลงในไลฟ์อยู่บ่อยๆ เพราะนอกจากจะเป็นขวัญใจของแฟนเพลงประจำวงที่ช่วยเพิ่มยอดคนดูแล้วเนี่ยก็ยังถือว่าการไลฟ์แบบนี้ครับเป็นโอกาสให้ทั้งสองคนได้ฝึกร้องเพลงหลายๆแนว แล้วก็ฝึก skill การพูดการ entertain คนดูด้วย เพื่อที่จะเอาไปปรับใช้กับโชว์บนเวทีเลยครับ
คิดไกล สงสารพี่หน่อยได้ไหม ฝากใจไว้ พิษณุโลก
ของแนนก็รู้สึกว่าการไลฟ์สดอะค่ะมีข้อดีเยอะมาก คือเราสามารถที่จะแบบแชร์
อา
ไปในหน้า Facebook หรือว่าแชร์ไปให้เพื่อนๆ
อา
ใน ไลน์ อะไรอย่างเงี้ยมันช่วยทำให้เพลงเอ่อของวงพรนารายณ์หรือว่าเพลงลูกทุ่งแท้ๆเนี่ยนะคะได้แบบกระจายและได้โปรโมทไปได้ได้กว้าง
ใช่ บนเวทีเนี่ยเราจะเรียกว่าฝึกซ้อมไม่ได้แล้ว เราคิดว่ามันมีคนดูมากๆเนี่ยเราต้องต้องร้องจริงจัง แต่นี่เรายังสามารถจินตนาการได้ว่าเป็นการฝึกซ้อมที่อ่ะมีคนจะดูเรานะ แล้วก็ทำให้เรามั่นใจขึ้นเวลาเราไปร้องหน้าเวทีจริงๆ แล้วก็คลายความตื่นเต้นไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ภูมิใจนะก็ สำหรับอายุ สิบหก สิบเจ็ด ก็ดูกันนะ อ่าเราก็ดีใจคงคงจะปลูกฝังจากพ่อแม่ด้วยแหละคนที่ชอบลูกทุ่งเรานะคือจริงๆแล้วแฟนเพลงอ่ะก็จะชอบลูกทุ่งมากกว่านะอ่าคิดว่านะเฉพาะห้างไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แต่เขาจะนึกถึงเพลงลูกทุ่งแท้ๆที่เป็นต้นฉบับเขาถึงติดต่อมาโดยตรงเพราะว่าเขาซาวเสียงจากคนที่ไปเที่ยวห้างอ่ะหรือแฟนเพลงต่างๆที่เข้าไปอ่ะเขาจะอยากต้องการลูกทุ่ง อยากต้องการนักร้องเก่าๆที่เคยมีผลงานหรือศิลปินลูกทุ่งแท้ๆนะก็มีเยอะครับ
นะคะ ถ้าจะมาผูกดิฉันก็ต้องทั้งทอง
ข้อดีอีกอย่างของการไลฟ์ Facebook ก็คือทำให้ได้พูดคุยกับแฟนเพลงมากขึ้นแหละครับ
สัญญาพรนารายณ์
มีเรื่องราวข่าวสารอะไรก็จะเอามาอัปเดตเอามาแชร์กันตลอดเลย
เสิร์ชอดทานขนมจีนวันนี้
โดยเฉพาะข่าวอัปเดตจากสมาคมนักร้องลูกทุ่งว่าจะมีการจัดงานอะไรยังไงเมื่อไหร่นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะพี่เคเดี๋ยวให้น้องแนนทาน
หรือว่ามีสมาชิกคนไหนที่เจ็บป่วยต้องการความช่วยเหลือบ้าง เช่นล่าสุดทางสมาคมก็มีโปรเจกต์ขายสลากการกุศลนะครับหาเงินสมทบทุนช่วยเหลือพี่น้องวงการลูกทุ่งครับ
ให้มา ให้ชม